ค่ะถัดมาร้านสมุนไพรนางฟ้า
สวัสดีค่ะ
อยากสวยเหมือนนางฟ้าต้องมาร้านนี้
ใช่ค่ะ
เรามี product หลายตัวเลย
ตอนนี้มีตัวของ
ตอนนี้ไฮไลท์เป็นอะไร
ตัวนี้เป็นเซรั่มลดริ้วรอยหน้าเด้งจากนางย่านางกันสูตรวาวหน้าเด้งได้ข้ามคืน ไม่ต้องร้อยไหม
อืม
ไม่ต้องโบท็อกซ์มีงานวิจัยเซลล์ผิวแห่งชาติรับรองค่ะ
อืม
จากสารสกัดใบยะนาง
อืม
ค่ะ แล้วก็จะเป็นโลชั่นน้ำหอม หอมนาน 12 ชั่วโมง และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือผลิตภัณฑ์จากนมข้าวแท้ มีสบู่นะคะ มีครีมลด เขาเรียกกระชับรูขุมขนนะคะ สบู่ แล้วก็มีแก้ฝ้า
อืม
ตอนนี้มีเซรั่มแก้ฝ้า ซึ่งของเราไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์แต่มันจะขาวแบบธรรมชาติเพราะว่าสารสกัดใบยะนางค่ะ
อืม อืม
แล้วตัวเด่น
ก็คือเน้นใบยะนางเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ เป็น hair tonic ฉีดแล้วไม่ต้องล้างออก หยุดผมร่วง ปลูกผมใหม่ แก้ผมหงอกบล็อกผมขาว อันนี้ 7 วันสีผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล
เดี๋ยวนะหยุดผมร่วง
ค่ะ ปลูกผมใหม่
อะไรต่อ ปลูกผมใหม่
แล้วก็บล็อกผมขาว
ปลูกผมร่วง
หยุดผมร่วง
<laughs> งงหยุดผมร่วงปลูกผมใหม่บล็อกผมขาวโอ้โหมาเป็น step เลย
เป็นนวัตกรรมกรมทรัพย์สินทางปัญญา
นวัตกรรมของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
2ปีซ้อน
เป็นงานนวัตกรรมนะคะที่เราเอามาต่อยอดแล้วก็มาผลิตให้สำหรับคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ลูกค้าที่มาเที่ยวชมงานนี้
ร้านมา 30 ปีร้านนะ
แล้วก็มาเจอกับร้านสมุนไพรนางฟ้าได้ใช้กันมานะคะเนี่ยเราดีอยู่ยาวกันมา30
โคราช
ปีแล้วเหรอ30 ปีแล้วนะผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้น ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมผมบางผมร่วงผมหงอกมาปรึกษาได้ที่นี่นะคะอ่ะแวะมานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถัดมาค่ะ